วันนี้นะคะจะมาเล่นเกมเออ ไดโนเสาร์นะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลย เปิดปิดเน็ตนะ ถ้าปิดเน็ตนะ บางเครื่องก็ขึ้นเป็นรูปอื่น แต่เราขึ้นเป็นรูปอ้อย มันโขกกันหน้าเราขอโทษ มันใช้ได้นะ นี่ปิดเน็ตต้องปิดเน็ตนะ ปิดแบบนี้เลย ขอบคุณโปรแกรม เอส ซี อาร์ นะคะ โอเค มาเล่นกันเลย
จะเอาไปทำอะไรเล่า
อู้ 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 ว้าวตายแล้ว
ก็ไม่ซื้อเอาหรอกเขาจะมีมาจากไหนแต่ก่อนเห็นเขามีปืนอยู่แต่
ถ้าใครเห็นตอนเราอัดนี่จะแบบ แหลกมากนะคะแหลกมาก
เมื่อก่อนเขามีแต่เขา
มันได้ไม่ไกลหรอก
เขาขายไปไหนแล้ว
โอเค โอ้ย เสียดคลีเสียดคืออะไรวะ เอ่มซีเรียสกับเกมนี้มากนะคะ
เจียต้นไม้
โอเค คลิปหน้านะคะ ก็จะ มีตามที่ขึ้นอยู่นี่เลยนะคะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะ ก็คือ มันก็ขึ้นอยู่นะคะว่าคลิปหน้าจะมีอะไร อย่าลืมไปดูนะ บาย